สนับสนุนโดย Operation BIM การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
เป็นเกาต์มานานไหมครับ
เป็นมาปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่าเการักตัวเองไหม ไม่รักเลยใช่ไหม
เขา รักตัวเอง
เการักตัวเอง
ครับยังอยู่นาน
ถึงอยู่นาน
ครับ
เจ็บตรงไหนครับ
เจ็บตรง เมื่อก่อนที่ข้อหัวแม่เท้าตอนนี้มาที่หัวเข่าแล้วครับ
ก่อนที่จะมาทานบิมเนี่ยเจ็บที่นิ้วเท้าก่อน
แล้ว
แล้วก็มาที่
หัวเข่า
หัวเข่า
ครับ
มันจะเป็นมีอาการ เจ็บขึ้นมาตอนช่วงเวลาไหน
ตอนที่เรากินของแสลงครับ
แสลงที่ว่าคือพวกอะไรบ้างฮะ
เพราะ มันตอนแรกนะถ้าสัตว์ปีกนะคนทั่วไปเขารู้ว่าสัตว์ปีกคือของแสลงเขา
สัตว์ปีก เครื่องใน
อันที่จริงแล้วมันไม่ใช่สัตว์ปีกอย่างเดียว
ครับ
มันหลายอย่างมากๆอย่างสตออย่างเนี้ยอย่างที่รู้ครั้งแรกว่าตัวเองเป็นโรคเกาต์เนี่ย กินสตอ3 ฝัก ถึงจะรู้
โอ้โห กินทีตั้ง3 ฝัก
ครับ
คราวนี้คุณหมอให้ทานยาอะไรยังไงฮะ
คุณหมอเจาะเลือดก่อนตอนแรกครับ
ครับ ก็บอกยูริกสูง
ก็ กรดยูริกสูง
อ่าฮะ
ก็ให้ทานยาควบคุมกรดยูริก
ครับ
ครับ แล้วก็แก้ปวดมา ที่บ้าน
อืม
ก็กินก็ ไม่ปวดก็ดีขึ้นนะ
อืม
แต่ พอ เราไปกินของแสลงอีกพอเรายาหมดเนาะ
เออ
ก็เป็นอีกอ่ะ
อ้าวก็ธรรมดาพอรู้ว่ากินอะไรแล้วปวดแล้วทำไมยังไปทานนะฮะ
ก็ตอนแรกก็เป็นสตอถั่วลิสง พอเราไปกินเหล้ากับเพื่อนกินเบียร์
อ่า
ทำไมเป็นอีกอ่ะ
เอาแง ไม่ต้องบอกเลยอ่าฮะ
พอไปถามหมออีกหมอว่าเบียร์ด้วย
เออ เบียร์เหล้าเนี่ยแน่นอนนะฮะ
เอาต้มเครื่องในมาด้วยกับแกล้มก็ใช่ด้วย
เออก็แน่นอน
ของแสลงด้วยต้มเครื่องใน
ซุปเปอร์อีกสักถ้วยไหม
ก็หมอตอนแรกบอกกินเป็ดกินไก่อย่างนั้นนะเครื่องในอย่างเนี้ย
เออ
เราเขาไม่ระบุว่าเครื่องในอะไรบ้าง
อ๋อ อันนี้ดื้อกับคุณหมอเองนะ <laughs> อ้าวเสร็จแล้วทำไมถึงอยากจะหายครับ
ก็นะ เราถ้าเดินไม่ได้นี่
ไม่มีความสุขแล้วล่ะ
ไม่มีความสุขแล้ว
แล้วลองทานบิม
ก็ตอนแรกก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะ
อ่าฮะ
ก็ มันเห็นแฟนเขาไปทำนะเขาไป ทำก็ไม่ค่อยเชื่อ ก็เราเป็นหวัดตอนแรกก็เป็นหวัดนอนป่วยอยู่ ก็คิดว่าคงไปซื้อยาแก้หวัดมาคงไม่แพงเท่ากับบีมซองนะมึงเนาะ
อืม
ถูกกว่าอีก
ครับ
บีมไม่ใช่ยาพาราจะแก้ตัวร้อนเราได้ยังไงอะ
อ่า
ไม่ใช่ยาลดน้ำมูกจะลดน้ำมูกเราได้ยังไงเราคิดงั้นนะ
อืม ครับ
ไม่ใช่ยาแก้ไอเรามีสามอาการตอนป่วย
ครับ
ก็แฟนก็บอกว่าเอาก็กินไปแล้วเนี่ยหนึ่งชุดอ่ะทำไมไม่หายอ่ะ
ครับ
ก็หายไปชั่วครู่ชั่วคราว ก็ลองไปกินน้ำที่เขาเนี่ยแหละซื้อมาเนี่ย
น้ำมังคุด
ก็อัศจรรย์นะก็แปลกอัศจรรย์ก็หาอย่างไปทำงานได้เลยอ่ะ
ครับ
นี่ขอสาบานว่าพูดจริง
อืม ครับ อาจารย์ครับบอกหน่อยได้ไหมครับว่าน้ำมังคุดทำอะไรให้ คุณจตุพรเดินได้ครับ
สำหรับอาหารที่เป็นประเภทเนื้อ โดยเฉพาะเครื่องในอะไรเงี้ยนะคะ พวกนี้มันจะเป็นสารเพียวรีนมันจะมีเพียวรีนอยู่ในนั้นเพียวรีนเนี่ยถ้าการสลายตัวของมันเนี่ยมันจะมาเป็น step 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 จนท้ายที่สุดเนี่ยมันก็จะสร้างเป็นกรด uric acid ทีนี้ปัญหาเกี่ยวกับกรด uric acid นี่ก็คือว่าถ้ามันสร้างเนี่ยมาถึงกรดยูริกเนี่ยนะคะระดับกรดยูริกในเลือดก็จะเยอะแล้วก็จะตกตะกอนเป็นผลึก ซึ่งผลึกพวกนี้มันจะไปตกตะกอนที่ข้อต่อเล็กๆก่อนเช่นข้อนิ้วมือข้อนิ้วเท้าพอมันลามมามันถึงจะมาข้อเข่าหรือข้อศอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้โดยปกติเนี่ยร่างกายเราเนี่ยมันจะมี ทางที่ว่าจะสร้างยูริกให้น้อยลง นั่นก็คือมันเมื่อมันสร้างมาถึง step หนึ่งแล้วมันจะมี เอนไซม์เนี่ยนะคะเปลี่ยนตัวก่อนที่จะเป็นยูริกเนี่ยให้กลับขึ้นไปข้างบน แล้วก็ไปอีกทางหนึ่งที่จะไม่เป็นกรดยูริกเพราะฉะนั้นร่างกายในแต่ละวันก็จะสร้างกรดยูริกที่เพียงพอกับที่ร่างกายสามารถขับถ่ายได้คือกรดยูริกเนี่ยเนื่องจากมันเป็นกรด เพราะฉะนั้น ถ้ามันเป็นกรดเนี่ยปัสสาวะเราก็เป็นกรดถูกไหมฮะ มันถูกขับถ่ายผ่านไตเนี่ย 100% ออกมาหมดเลยแต่เมื่ออยู่ในปัสสาวะที่เป็นกรดเนี่ยมันจะอยู่ในสภาพที่ไม่มีขั้ว คือสารโดยปกติเนี่ยมันก็จะมีขั้วบวกขั้วลบกับตัวที่ไม่มีขั้วถูกไหมฮะมันจะกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยทีนี้พอมันไปเนื่องจากมันเป็นกรดไปอยู่ในปัสสาวะที่เป็นกรด มันก็ไม่มีขั้วพอไม่มีขั้วมันก็ซึมผ่านผนังเซลล์กลับเข้าสู่เลือดได้เกือบหมด เพราะฉะนั้น uric acid ที่ถูกขับไปในปัสสาวะ 100% เนี่ยนะคะมันจะถูกขับถ่ายออกน้อยกว่า 10% เพราะว่ามันสามารถถูกดึงกลับเข้าไปสู่เลือดได้ใหม่นะฮะเพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีเอนไซม์ตัวที่จะเปลี่ยน คือจากเพียวรีนเนี่ยนะมันจะมาถึง hypoxanthine xanthine แล้วก็ uric acid ทีนี้ร่างกายเนี่ยจะเปลี่ยน hypoxanthine เนี่ยให้กลับขึ้นไปข้างบนไม่ให้กลายเป็นยูริกแต่คนไหนที่มีเอนไซม์นี่น้อยหรือว่าไม่เพียงพอที่จะเปลี่ยนกลับไปมันก็สร้างยูริกเยอะใช่ไหมฮะมันก็ยูริกก็ไปตกตะกอนได้
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้ก็ต้องเลี่ยงสิ่งที่เป็นยูริกนะครับก็ทราบแล้วว่าอะไรเป็นสาเหตุของเกาต์ด้วย นะครับเอาละครับขอบคุณทั้งสองท่านครับขอบคุณมากครับ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูง จากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ